ค่ะ อย่างแรกก็คือก็ต้องต้อนรับนะคะ ชาวต่างชาติที่เข้ามาในพื้นที่ โดยการอ่าเราเรียกว่าสร้างพื้นฐานให้กับตัวเราให้กับเด็กๆค่ะ
โอเค พี่โจ้เนี่ยมองภาพไปถึงอะไรรู้ไหมครับ อาจารย์ผอจอยครับ พี่โจ้มองภาพไปถึงอะไรรู้ไหมครับ วันเนี้ยโรงเรียนเรากระจายอยู่ทั่วพื้นที่เราไปหมดเลย ทำยังไงให้โรงเรียนเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ไปผูกพันกับกลุ่มลงทุนกลุ่มทุนทั้งหมด ที่ต้องมาพบเรา เอ๊ะทำไมต้องมาพบเราด้วยอ่ะคำถามเหมือนกัน ทำไมกลุ่มทุนพวกนี้ทำไมมันต้องมาพบพี่โจ้ด้วยอ่ะ แสดงว่าเราต้องมีเรื่องที่เราเก่ง เราต้องเก่งนะ เก่งเรื่องอะไรอ่ะ จะเก่งเรื่องอะไร แค่สอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เดือนเดือนหนึ่งค่าใช้ค่าแรงครูค่าใช้จ่าย จ่ายนู้นจ่ายนี่จ่ายนั่นก็ปวดหัวตายแล้วจะไปทำอะไร เป็นอย่างนั้นไหมครับ เดือนหนึ่งคิดออกมาถึงก็จ่ายค่านู้นจ่ายค่านี้พอนั้นพอนี้ก็แทบจะติดลบอยู่แล้ว คุณโจ้จะมาทำจะให้มาทำอะไรอีก ทุกคนนะครับ เชื่อผมนะ ต้องกลับไปถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าเราเก่งเรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปเรื่องของผมนะ เรื่องอะไร ดีไหมครับ อาจารย์เก่งเรื่องอะไรครับ ขอมาอีก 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 อาจารย์ครับ เราเติบโตกันมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย เราเคยกลับมาถามตัวเราไหมครับว่าเราเก่งเรื่องอะไร อยากจะตะโกนให้โลกรู้ไหมว่าเราเก่งเรื่องอะไร ถ้าเราเก่งเรื่องอะไรแล้วนะครับ เราแค่กระซิบ กระซิบอยู่ในบ้านเราเองเนี่ยนะครับ <laughs> คงจะไม่เกิดประโยชน์เลยครับ มีไหมครับที่เราเก่ง ทำกับข้าวเก่งก็เรียกว่าทำเก่ง ขับรถเก่งก็เรียกว่าทำเก่ง โอ้ครูปลูกต้นไม้เก่ง อ๋อครูเป็นคนละเอียดมากนะ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านครูเนี่ยนะ ครูดูแลอย่างดีเนี่ยก็เรียกว่าเก่ง ครูเจรจาเจรจา ฉะนั้นทุกคนเกิดมาเนี่ยจะต้องมีเรื่องเก่ง ผมนะฮะ จะต้องมีเรื่องเก่ง